อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้เราได้เข้ามาพบกันอีกแล้วนะคะ ก็ขอให้พวกเราทุกคนที่จะสงบจิตสงบใจ ฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวันในเวลาเช้าของทุกๆวัน สำหรับในเช้าวันนี้วันที่ 13 ตุลาคม พระองค์ทรงตรัสว่าจงใช้เวลานิ่งสงบอยู่กับเรา ยิ่งชีวิตของเจ้ายุ่งมากเท่าใด เจ้าก็ยิ่งต้องเข้ามาใช้เวลาในพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์ด้วยกันกับเรา ลูกเอ๋ย ให้ใจของเจ้าเป็นสุขเถิด สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วนั่งลงอยู่กับเรา ผู้บริสุทธิ์ในขณะที่พักของเราทอแสงแก่เจ้า นี่คือวิธีที่เจ้าสามารถรับเอาสันติสุขของเราที่มีให้แก่เจ้าเสมอ ลองนึกดูว่าเราเจ็บปวดสักแค่ไหน เมื่อต้องเห็นลูกของเรา วิตกกังวลและเมินเฉยต่อสันติสุขที่เรามอบให้ เราได้สละชีวิตของเราบนกางเขนเยี่ยงอาชญากร เพื่อแลกเอาสันติสุขนี้และมอบให้แก่เจ้า ลูกเอ๋ย จงรับเอาสันติสุขนี้ไปด้วยใจขอบพระคุณ และซ่อนมันไว้ในใจของเจ้าเถิด สันติสุขเป็นดังขุมทรัพย์ที่อยู่ภายในจิตใจ และเพิ่มพูนขึ้นเมื่อเจ้าวางใจในเรา ไม่มีสิ่งใดหรือสถานการณ์ใดที่จะมาพรากสันติสุขนี้ไปจากเจ้าได้ จงนิ่งสงบและเพลิดเพลินอยู่ในสันติสุขของเราเถิด อาเมน ให้เรามา ฟังในข้อพระคำ สดุดีบทที่ 46 ข้อ 10 จงนิ่งเสียและรู้เถิดว่าเราคือพระเจ้า เราเป็นที่ยกย่องท่ามกลางประชาชาติ เราเป็นที่ยกย่องในแผ่นดินโลก กันดารวิถีบทที่ 6 ข้อ 25 26 ขอพระเจ้าทรงให้พระพักตร์ของพระองค์ทอแสงแก่ ท่านและทรงพระกรุณาท่าน ขอพระเจ้าทรงเงยพระพักตร์ของพระองค์เหนือท่านและประทานสวัสดิภาพแก่ท่าน อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงเมตตาอยู่กับเราตลอดเวลา พระองค์ จะ ไม่ทอดทิ้งเรา พระองค์จะ ทรงตักเตือนอยู่เสมอให้เรานั้นอย่าได้ห่างไกลพระองค์ที่จะเข้ามา อยู่ใกล้พระองค์ที่พระองค์จะทรงปกป้องและนำพาให้ลูกๆทุกคนเดินไปในทางที่ถูกที่ควร พระองค์ทรงตรัสว่าเรามา เพื่อผู้ที่ถูกเรียกและถูกเลือกให้ฟื้นขึ้นมาในวันสุดท้าย พระประสงค์ของพระบิดาผู้ทรงใช้เรามานั้นก็คือให้เรารักบรรดาผู้ที่พระองค์ได้ทรงมอบไว้กับเรามิให้หายไปสักคนเดียว แต่ให้ฟื้นขึ้นมาในวันสุดท้าย อาเมน พระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองลูกทุกคนไม่ให้หลุดมือไปจากพระองค์ พระองค์จะคอย อยู่กับเราตลอดเวลา พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง พวกลูกทุกคนลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์ ข้าแต่พระเยซู บัดนี้ข้าพระองค์ได้รู้แล้วว่าพระองค์ได้ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย และทรงสถิตอยู่สวรรค์สถานที่จะประทานความรอดแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย เวลานี้ข้าพระองค์ทั้งหลาย เป็นคนรู้ว่าเป็นคนบาป และสมควรที่จะได้รับการพิพากษา พระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงเมตตา ให้ลูกนั้นได้พึ่งในการ ยกโทษความผิดบาปของลูกทุกคน ขอพระองค์ได้โปรดเมตตาให้ลูกนั้นได้พ้นจากกรรมพิพากษาด้วยเถิด ข้าพระองค์ทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า ขอให้พระองค์นั้นได้ทรงเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกที่จะมีการพิพากษา ขอให้พระองค์นั้นได้ทรงเมตตายกโทษให้และ ตักเตือนสั่งสอนให้ลูกได้ มีความรู้ในเรื่องการทำผิดและจะไม่ทำผิดอีกต่อไป พระองค์เจ้าข้าลูกๆทุกคน ขอกราบขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเมตตาต่อลูกทุกคนตลอดมา ขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ